เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ PDPA ในหัวข้อ ผู้ควบคุมและประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือ DATA CONTROLLER คือบุคคลหรือนิติบุคคลที่มีอำนาจหน้าที่ตัดสินใจเกี่ยวกับการเก็บ รวบรวม ใช้ หรือเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคล โดยจะมีหน้าที่ในการดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดให้มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคล สอง ดำเนินการป้องกันไม่ให้มีการใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับความยินยอม สาม จัดให้มีการลบหรือทำลายข้อมูลส่วนบุคคลหลังจากพ้นระยะเวลาในการเก็บข้อมูล สี่ ในกรณีที่มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ให้ผู้ควบคุมข้อมูลนั้นแจ้งต่อสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นับตั้งแต่ทราบเรื่อง ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือ DATA PROCESSOR คือบุคคลหรือนิติบุคคลที่ดำเนินการเกี่ยวกับการเก็บ รวบรวม ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ตามคำสั่งหรือในนามของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล โดยที่ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลต้องไม่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล และมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดำเนินการตามคำสั่งที่ได้รับจากผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเท่านั้น สอง จัดมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่เหมาะสม สาม จัดทำบันทึกและประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนั้นให้เหมาะสม ถ้าหากคุณมีความสนใจอยากเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับ PDPA สถาบันฝึกอบรม Toppro มีคอร์สเรียนเกี่ยวกับ PDPA ภาคปฏิบัติสำหรับ HR โดยมีแนวทางการสอนฉบับจับมือทำ Step by Step ฝึกปฏิบัติจริง และมีตัวอย่างเอกสารประกอบพร้อมใช้ทันที หากสนใจสามารถเข้าไปรับรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ h r o d thai dot com